พระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่งจริงๆไม่ว่าสถานการณ์ใดๆในชีวิตรวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับพระเจ้าจะประทานสันติสุขให้กับเราและสันติสุขมันจะมีชัยชนะเหนือความทุกข์เสมอ ตอนแรกโควิดเข้ามาเราก็ระวังมากเลยเพราะว่ากลัวเนาะก็ทำให้หวาดกลัวไม่กล้าไปนั่นไปนี่แล้วก็ต้องระมัดระวังไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าขาดสันติสุขพอสมควรในชีวิตนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเคยทำได้ทำไม่ได้โควิดเนี่ยก็มีผลต่อครอบครัวเพราะว่าไปนั่นไปนี่ด้วยกันมันก็ไม่สามารถไปได้เพราะว่าโควิดเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคทำให้บางทีก็อยู่บ้านด้วยกันแค่นั้นงานรับใช้ในคริสตจักรเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดดังนั้นเราต้องพบปะกันต้องมีการหนุนใจกันใช้เวลาด้วยกัน สอนพระคัมภีร์หรือว่ามีโอกาสไปเยี่ยมเยียนนะครับเกรงใจคนที่เราไปหาเพราะว่าบ้านเขาไม่ได้อยู่คนเดียวบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้อมาหรือเปล่าไปเดี๋ยวก็เอาเชื้อไปติดเขาทำให้มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในช่วงโควิดนะครับ ตอนแรกโควิดมาเราก็เข้าใจว่าสงสัยเราเสร็จแน่เลยเจอกันไม่ได้อธิษฐานรวมกันไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าพอเราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยกลับกลายว่าทุกคนได้รับการรื้อฟื้นแล้วก็แน่นอนที่สุดพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราแล้วเราก็พบปะกันคุยกันผ่านกลุ่มไลน์ของเราผมมีลูก2คนนะครับลูกชายลูกสาวทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็ไปเรียนในต่างประเทศแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ต้องเรียนออนไลน์เขาก็ต้องกลับมาเมืองไทย ก็เหมือนกับเป็นของขวัญเลยเพราะว่าแต่ก่อนก็เจอกันเฉพาะซัมเมอร์2เดือน3เดือน4เดือนก็กลับละรู้สึกว่า พระเจ้าอวยพระพรให้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวได้ใช้เวลากับลูกๆของเราตอนแรกก็ขาดสันติสุขในการที่เจอโควิดนะแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาถึงจุดที่ยอมรับว่า โควิดก็เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันไม่ดีนะ แต่จริงๆแล้วพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าล้วนแต่เกิดผลดีทั้งสิ้นโควิดทำให้เรารู้ว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนโควิดทำให้เรารู้ว่าความมั่นคงในโลกเนี่ยไม่ใช่เป็นคำตอบก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าว่า สถานการณ์โควิดที่ผ่านเข้ามาเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นอุปสรรคแต่มันกลายเป็นอุปกรณ์ดูเหมือนว่าเป็นเวลาแห่งความมืดแต่กลายเป็นเวลาแห่งความสว่างที่พระเจ้าเปิดประตูบานใหม่ให้งานรับใช้ด้วยแต่ถึงอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายโควิดผ่านไป เราก็จะเดินหน้าต่อไปทั้งออนไลน์และ onsite นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ตอนนี้หลักของผมก็คือว่า ทำทุกอย่างที่ทำได้ สิ่งที่ทำไม่ได้ก็พยายามเต็มที่และส่วนที่เหลือก็ฝากไว้กับพระเจ้านะครับปัจจุบันเราใช้ทุกอย่างที่สามารถที่เป็นอุปกรณ์ได้อย่างที่บอกโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีไอทีแล้วก็ขณะเดียวกันก็ ทำอะไรได้ก็ทำเต็มที่นะครับเว้นระยะแล้วก็ จัดระบบบริหารจัดการให้ดีแล้วก็ผมคิดว่า ยังไงก็ตามโควิดจะอยู่หรือไปยังไงเราก็รับใช้ต่อแล้วก็แม้วันหนึ่งโควิดไปเราก็ยิ่งรับใช้มากขึ้นโควิดไม่ไปเราก็รับใช้เต็มที่อยู่ดีนะครับแล้วก็เชื่อว่าที่สุดโควิดจะกลายเป็นพระพรสำหรับคริสตจักรและเป็นพระพรสำหรับชีวิตเราทุกคนครับ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับเพราะว่าคริสเตียนรู้ว่าความหวังใจสูงสุดของเราอยู่ในพระเจ้า และคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธานุภาพเหนือทุกสิ่งแล้วก็พระองค์ไม่จำกัดดังนั้นคริสเตียนเนี่ย ย่อมจะมีความไว้วางใจมีสันติสุขในใจเนี่ยเป็นพิเศษเพราะว่าเรามีที่พึ่งพาที่มั่นคงแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าอยากจะหนุนน้ำใจว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่งจริงๆไม่ว่าสถานการณ์ใดๆในชีวิตรวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับและก็แน่นอนที่สุดโควิดมันอาจจะดูเหมือนว่าน่ากลัว แต่เมื่อเราพบกับพระเจ้าเราจะมีใจกล้าในการที่ดำเนินชีวิตต่อไปเพราะว่าเมื่อเราพบกับพระเจ้าพระเจ้าจะประทานสันติสุขให้กับเราและสันติสุขมันจะมีชัยชนะเหนือความทุกข์เสมอท่านสามารถศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าได้ท่านสามารถเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเพราะว่าพระเยซูไม่เพียงแค่มอบสันติสุขเท่านั้นแต่พระองค์มอบชีวิตและเป็นชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนด้วย